And Anchileescottkemmis Thailand เขินมากเลยแนะนำตัวแบบน้องแอนนะคะเมื่อสักครู่นี้ก็ วันนี้จะมาใน topic ของนางงามอีกแล้ว วันนี้จะมาบอกว่าสบายๆนั่งดิฉันนั่งจิบกาแฟไปด้วยนะคะ เพราะว่าเราอยากทำให้วิดีโอของเราเนี่ยแบบว่า เป็นการเมาส์มอยการคุยถึงเรื่องนางงามการที่แบบว่า แลกเปลี่ยนความคิดเห็นกันวันนี้ก็ ส่วนตัวเนี่ยเป็นสมาชิก อยู่หลายบอร์ด แต่บอร์ดหลักๆที่เข้าไปตั้งกระทู้ไปโพสต์ไปเม้นต์น่าจะเป็นบอร์ด T Pageant นะคะ ก็ฝากทุกคนเข้าไปติดตามนะคะบอร์ด T Pageant ด้วยนะคะบน Facebook ก็ จะพูดเรื่องอะไรก่อนดี เป็นเรื่องของโพลก่อนดีกว่า วันนี้รู้สึกว่าจะเป็น topic มากเลยมากๆเลย เพราะว่าทุกคนพูดเกี่ยวกับว่า เอ๊ะ ทำไมนางงามไทยถึงไม่ติดโพลเป็น top 5 top 10 ของบางเพจ บางเพจใหญ่ๆ บางทีปกติเนื้อเอานางงามไทยขึ้น 5 ขึ้น 10 อะไรอย่างเงี้ย เราได้ดูเราได้เห็นแล้วเรารู้สึกว่า เป็นเรื่องปกติมากเลยสำหรับการที่นางงามไทยจะขึ้นโพลขึ้นขึ้นลงลงบางทีมงบางที 5 บางที 10 บางทีหลุด มันเป็นเรื่องของ คนที่ทำโพลบางทีเขาอยากดันนางงามลาตินให้มีกระแส บางทีคนที่ทำโพลอาจจะเป็นเจ้าของ เพจนางงามที่มีฐานแฟนคลับเป็นประเทศแถบลาติน หรือแถบฟิลิปปินส์หรือแถบไทยแลนด์อย่างเงี้ยเขาต้องการดันลูกสาวเขานึกออกไหมให้แบบว่าได้ซีนมากที่สุด แล้วก็ เรารู้สึกว่าโพลเนี่ย เปอร์เซ็นต์ที่จะแม่นนะคะ ส่วนตัวเราคิดว่าน่าจะประมาณ 70% เพราะว่า ใน 70% น่ะ เขาจะเลือกคนที่ 1 สายสะพายแข็ง ประเทศได้รับความนิยมในเรื่องของการประกวดนางงามเยอะ สวย ฉลาด นะคะ performance ดีก็จะมีสิทธิ์ที่จะเข้าไปอยู่ในโพล แต่ที่เราเห็นกัน มาแล้วจากปีก่อน เซาท์แอฟริกานาตาชาคือแบบ ติด 5 กับทุกโพลอะ เอาอย่างนี้ดีกว่า 5 กับทุกโพลนึกสภาพดู วันจริงเข้ากองก็ถ่ายรูปแบบ สนั่นใช้งานแบบโอ้โห เดี๋ยวไปว่ายน้ำเดี๋ยวไปราตรีเดี๋ยวนั่นเดี๋ยวนี่คือชิดเด่นมาก พอประกาศผลมา ปุ๊บ เอลโตกู้ยอตุ๊บ ตุ๊บแรงมาก ตุ๊บแบบ เป็นนี่คงร้องไห้ร้องไห้ไป3 วัน 7 วันไม่หยุดร้องไห้นะคะ จนบินกลับประเทศก็ยังไม่หยุดร้องไห้เพราะว่าโหกูสวยขนาดนี้กูเป๊ะขนาดนี้ทำไมกูตกงงไปหมด ก็เลยจะบอกทุกคนว่าโพล ไม่มีผลนะเพราะว่าโพลไม่ใช่กรรมการ แต่ว่าถ้ากรรมการมาทำโพลมาสำรวจอะไรอย่างเงี้ยมันไม่มีทางจะเป็นไปได้อยู่แล้วนะคะ ดังนั้นก็ต้อง รอให้นางงามเข้ากองนะคะ รอรอบ preliminary แล้วก็มาบวกกับคะแนนห้องดำนั่นแหละอาจจะเคาะได้ว่าใครที่แบบอุ้ยเป๊ะปัง แต่ปีที่แล้วนะ ปีอแมนด้าปีที่แล้วปีของเมษาเนี่ย บางคนเดินดี บางคน story ดี บางคนหน้าสวย บางคนเป็นรองนางงามเวทีใหญ่ๆ ตุบรับแรก ถ้าเขาไม่เอาก็คือไม่เอา แต่ถ้าเขาจะเอา ต่อให้ไม่ติดโพลใดๆเลย คุณก็สามารถทะลุ top 5 top 3 จนถึงกระทั่งมงได้ค่ะ ดังนั้นนะคะทุกคนในฐานะแฟนนางงามก็ช่วยกัน support น้องแอน Anchilee นะคะด้วยการไปกด follow Instagram นะคะ ให้ถึง 500,000 600,000 อะไรอย่างเงี้ยนะคะ ให้ยอดมันขึ้นให้มันแบบ ให้เราแบบมีฐานแฟนคลับ follower เยอะๆนะคะ ถ้าใครที่อยากที่จะสนับสนุนน้องก็ไปกด follow ได้ที่ IG ได้เลยนะคะ ส่วนตัวก็ คิดว่าปีนี้ไทย มีโอกาสทะลุถึง top 3 มีโอกาสจับไมค์เพราะว่าด้วยแคมเปญด้วย message ที่น้องเอามาขาย กับเวทีโลกกับเวทีสากลเนี่ยมันสามารถ relate ได้กับ วัยรุ่น ผู้หญิง ที่กำลังเติบโตขึ้นมาแล้ว ต้องการ role model ใหม่ๆ ทางอิสราเอลก็มีการแบนนางแบบนะคะ ที่จะมาทำโฆษณาจะมาถ่ายแบบเดินแบบอะไรอย่างเงี้ย ห้ามน้ำหนักต่ำกว่าเกณฑ์ห้าม ผอมเกินไป ผอมต่ำกว่าเกณฑ์ ผอมดูไม่ healthy ดังนั้นเนี่ย ก็เป็นนิมิตหมายอันดีที่เราสามารถที่จะจับโยง story นี้นะคะ แล้วก็ผนวกกับ RealSizeBeauty ก็ส่ง message ไปให้กับเวทีสากลให้เขาได้รับรู้ว่า เออ เราตระหนักนะ เรานำโปรเจกต์นี้มาให้คุณแบบ สามารถต่อยอด ซึ่งเรารู้สึกว่าเด็กผู้หญิงสมัยนี้อ่ะ มันก็จะมีนะบางคนที่แบบดู IG แล้วแบบ โหทำไมเราแบบ ไม่เหมือนพี่คนนี้ทำไมเราไม่สวยเหมือนดาราคนนั้นทำไมเซเลบคนนี้ดูดีไปหมด รูปทั้งหมดที่ ทุกคนได้เห็นน่ะ บางครั้งอะเขาทำให้มันดูแบบเกินจริง perfect เกินจริง เขามีการตุ้ง มีการแบบบีบ มีการ ทำให้มันสับให้มันเสียนะคะ มันเป็นเรื่องของ เทคโนโลยี แต่สิ่งที่ตรงเนี้ยข้างในเราต้อง happy ก่อน ถึงแม้ว่าเราจะมีแบบโอ้โหแขนที่ใหญ่ หรือว่าอาจจะมีรูปร่างที่อวบหรือว่าอะไรเงี้ย RealSizeBeauty เนี่ยเหมือนมาตอกย้ำว่า เฮ้ย รักตัวเองเหอะ แล้วก็ กอดตัวเองแล้วก็มีความสุขใน body ตรงเนี้ยที่คุณเป็น ทุกคนมีความอยากที่จะ perfect แล้วแต่ว่าเราไม่จำเป็นที่จะต้องแบบ ไปถวิลหาแบบอู้มีความ perfect ตลอดเวลาซึ่ง ตรงเนี้ยเรารู้สึกว่าดีมากๆทำให้รู้สึกว่าเฮ้ย นางงามก็ไม่ perfect อะ แล้วทำไมเราต้อง perfect แล้วทำไมเราต้องถวิลหาความ perfect ในเมื่อเราสามารถที่จะ happy แล้วก็มีความสุขกับรูปร่าง มีความ สวยในแบบของเราแล้วก็เอาความสามารถที่เรามีมาโชว์ดีกว่าไหม นั่นคือสิ่งที่ กองนำไปขายในปีนี้นำไปให้เวทีแม่อยู่ที่เขาจะซื้อไม่ซื้อแต่ส่วนตัวนะคะถ้าสมมติ Anchilee จะมงหรือไม่มง ดิฉันก็ support ดิฉันก็จะเป็นแฟนคลับน้องก็จะไม่รู้สึกว่าโหเสียใจทำไมน้องทำไม่ได้เท่านั้นเท่านี้ไม่จะไม่เป็นอย่างนั้นแล้วจะรู้สึกว่า นี่คือ the best version แบบ of herself แล้วอะของ Anchilee แล้วที่ น้องไปจักรวาลด้วย message แบบนี้อะ มันถือว่าเราประสบความสำเร็จแล้วนะคะ ถ้ามงก็จะเป็นแบบมงที่3ที่เราภาคภูมิใจที่สุดนะคะรู้สึกว่าเราต่อสู้มาตั้งแต่ปี เข้ารอบมาตั้งแต่ปี 2015 จนปีนี้ปีอะไรเอ่ย 2021 จะ 22 แล้ว นะคะเราก็ควรที่จะได้มงแล้วสักหนึ่งมงเนาะ เป็นขวัญกำลังใจให้กันให้ในการดูนางงามให้มันแบบว่าโอเคเราได้มง3แล้วนะ วันที่ 12 เจอกันนะคะว่าน้องแอนจะได้มง3ตั้ง13 เช้า 43เมื่อที่เมืองไทยเช้าแต่ว่าที่นี่ประมาณตี 2นะคะก็เจอกันมาลุ้นไปด้วยกันนะคะสำหรับวันนี้ลาไปแล้วนะคะฝากกดไลค์กด subscribe นะคะกดคอมเมนต์ด้านล่างนะคะเป็นกำลังใจให้กัน พบกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีค่ะ And Anchileescottkemmis Miss Universe.